เอามาดูเรื่องราวของน้องลิซ่ากันบ้างดีกว่านะคะ ถูเมื่อเช้าเป็นข่าวใหญ่มากจริงๆ ฟีดเนี่ยเต็มเลยนะคะทั้ง Facebook ทั้ง
ใช่
Instagram เอ่ย
อืม
กับเรื่องราวถูกอดีตผู้จัดการนะคะ โกงเงินนั่นเองคือมีการหลอกน้องลิซ่านะคะบอกว่าจะนำเงินเนี่ยไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้
ครับ
แต่ว่าเขาได้มีการนำเงินนั้นนะคะ ไปลงทุนกับการพนันไปเล่นการพนันนั่นแหละต้องพูดอย่างนี้นะคะจนหมดตัวเลยละค่ะ
อืมครับ
สื่อเกาหลีตีข่าวเรื่องที่อดีตผู้จัดการวง BLACKPINK นะคะ รวมถึงรับหน้าที่ดูแลน้องลิซ่าลลิษามโนบาลค่ะ สมาชิกชาวไทยวัย ยี่สิบสาม ปีของวงนี้ มาตั้งแต่วงนี้เดบิวต์นะคะในปี สองพันสิบหก ก็ได้มีการเชิดเงินจำนวน หนึ่งพัน ล้านวอน หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านหกแสนบาทของน้องลิซ่าไปค่ะ ก็นำไปผลาญในวงพนันจนหมดเลยนะคะ ตามข่าวบอกว่าอดีตผู้จัดการรายนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของค่าย วาย จี นะคะ ต้นสังกัดของวง BLACKPINK จึงอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจที่สมาชิกวงนี้มีต่อตน ชักชวนให้ลิซ่าค่ะ ลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์มาเก็งกำไรด้วยเม็ดเงินเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน ล้านวอน แต่พอได้เงินจากเธอแล้วกลับนำไปเล่นการพนันจนเกลี้ยงเลยล่ะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ครับสื่อเกาหลีโดยเฉพาะสายเศรษฐกิจก็มองว่าข่าวนี้เนี่ยไม่น่าจะส่งผลดีต่อลิซ่าครับเพราะว่าอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของศิลปินเองรวมถึงความน่าเชื่อถือของทีมงานด้วยและแน่นอนที่สุดครับคือเรื่องนี้กระทบต่อความรู้สึกของลิซ่าที่ต้องถูกผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจเนี่ยหักหลังโดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์นี้ครับมาเกิดขึ้นกับเด็กสาวที่ต้องมาทำงานในต่างแดนตั้งแต่อายุยังน้อยแบบลิซ่าครับแล้วก็ต้องมาถูกยักยอกเงินจำนวนมหาศาลนอกบ้านเกิด ซึ่งแหล่งข่าววงในครับเผยว่าความรู้สึกของลิซ่าในตอนนี้เนี่ยก็ทั้งผิดหวังเสียใจหวาดกลัวแล้วก็วิตกกังวลอย่างหนักเลยทีเดียวครับ
ทางฝั่งค่าย วาย จี ต้นสังกัดของทางวงนะคะ มีแถลงตามมาค่ะว่าทางค่ายได้ทำการสืบสวนเรื่องนี้นะคะ เป็นการภายใน พร้อมเปิดเผยว่าอดีตผู้จัดการรายนี้ปัจจุบันไม่ได้ทำงานให้กับทางบริษัทแล้วนะคะ แล้วก็กำลังทยอยจ่ายเงินคืน จากเงินที่นำจากน้องลิซ่าไปอยู่ค่ะ ขณะที่ตัวศิลปินนะคะ หวังที่จะออมชอมหาทางออกเรื่องนี้อย่างเงียบๆ เพราะว่าอดีตผู้จัดการรายนี้คือคนที่เธอไว้วางใจค่ะ
ขณะเดียวกันครับทางค่ายขออภัยที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ฉาวโฉ่ที่ไม่สมควรอย่างนี้กับศิลปินในสังกัดโดยเฉพาะเมื่อต้นสายปลายเหตุมาจากคนที่เคยอยู่ในองค์กรเอง หลังจากนี้ครับทางค่ายก็จะหามาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ